สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลของเรานั่นเอง นี่ วันนี้ก็จะพามารีวิวเจ้าหัวชมพูของหนุ่มน้อยนะครับผมซึ่ง ช่วงนี้ก็อาจจะไม่เห็นคลิป test รถคลิปอะไรของเราแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันอันตรายครับ ช่วงนี้ก็คือ เราต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเนาะก็คือ เขาจับท่อดังเราก็เลิกใส่เลย เราก็จับใส่เป็นท่อเดิมเลยนะครับผม เราลดกำลังอัดเอาเนาะเราเพิ่มเป็นท่อเดิม เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมก็อยากแนะนำน้องๆนะครับ ใครที่มีรถซิ่งรถอะไรนะครับ ก็คือ ให้หารถเดิมขี่ไปด้วยคันหนึ่งรถซิ่งเราจอดเก็บในบ้านก็คือ ตอนนี้เขายังไม่ให้ขี่ก็ยังไม่ต้องขี่นะครับผมก็คือไปเดี๋ยวพาไปชมรถคันนี้กัน ครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Facebook ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น นี่รูปให้ดูปึ๊บผมฝากกดติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างผมจะแจกนู่นแจกนี่แจกนั่น ล่าสุดนี่ก็น่าเป็นเสื้อสูบกันแหละ อาจจะมีเสื้อสูบนะครับ อาจจะเฉยๆนะ แต่ก็อยากแจกแหละ ไม่เท่าไหร่หรอกนะเสื้อห้าสามแล้วกันร้อยสิบเนาะก็เดี๋ยวฝากติดตาม Facebook ผมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรผมจะให้ไปแชร์ Facebook แล้วผมจะสุ่มแชร์เอาเลย คือมันง่ายดี ก็คือสุ่มเอานะครับ เราจะไม่เลือกใครเราจะใช้โปรแกรมสุ่มเอาเลยง่ายดีกว่านะครับ ก็คือตอนนี้แค่เอาออกมารีวิวเฉยๆเพราะว่า ตอนนี้เขาไม่ให้มีรถซิ่งรถอะไรนะครับคันนี้เราก็น่าจะทำเป็นมอเตอร์คอร์สแหละทำรถวิบากขี่ดีกว่าเนาะไปขี่ในป่าในอะไรดีกว่า นี่ครับ นี่เป็นเจ้าร้อยยี่ห้าหัวชมพูของไอ้หนุ่มน้อยนะครับผม หรือว่าช่างหนุ่มอะไรหนุ่มน้อยแหละ นี่ตอนนี้นะครับเป็นเครื่องอันนี้ยกเครื่องหกชักห้าขึ้นนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มีอะไรเพิ่ม รถคันนี้ตอนนี้ก็มีคาบูหัวใจนะครับนี่เขาเรียกคาบูหัวใจไคหินนะครับผมก็คืออันนี้เอามาใส่เล่นๆโก้ๆเฉยๆนะครับคือยังไล่ไม่ได้หรอก รถคันนี้ก็ใช้โช้คหลังเป็นพอร์ตนะครับผมซึ่งใครเคยดูเวฟคันน้ำเงินไปแล้วก็คันนี้จะเหมือนกันแต่คันนี้จะต่างตรงที่ว่าคันนี้จะเก็บส่วนใหญ่จะเป็นน็อตพอร์ตเนี่ย มันเบา นี่เคยเป็นอดีตรถรถหลังถนนเลยครับ อันนี้เป็นอาร์มนุ้ยเลสซิ่งนะครับผมหรือหนุ่ยแล้วแต่คนจะเรียกเนาะ อันนี้ท่อเป็น ท่อสูตรนะครับ ท่อไล่มาแล้ว แล้วก็แล้วก็คันนี้ไล่เบาทุกอย่างครับดู อันนี้ถังก็เป็นถังมิเนียมนะนี่ แต่ข้างในนี้อันนี้ เป็นของไอ้หนุ่มนะครับผมผมก็ถ้าเมียมันดูคลิปนี้นะครับก็รู้ไว้ว่าถุงยางอยู่ใต้เบาะนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกแล้วคันนี้นี่เครื่องนี่ประเก็น อันนี้ใช้เป็นรังคาโซนิกนะครับผมซึ่ง น่าทำยกเครื่องมอเตอร์คอร์สขึ้นเลยแหละเอ๊ะน่าทำเป็นโครงมอเตอร์คอร์สเลยแหละคันนี้
จะทำดิ
อืมก็จะทำแล้วเราเป็นสายป่าดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ถนนเราขี่ไม่ได้แล้วนะครับเราก็จะเข้าป่ากันดีกว่า แล้วก็นี่ประเก็นกี่มิลวะเนี่ย ประเก็น ประมาณ หกเจ็ดแปดแปดมิลมั้งครับประมาณแปดมิลนะครับผมรถคันนี้ก้านน่าจะเป็นก้านยาวอ่ะมันก็เลยต้องใช้ประเก็นเยอะ คันนี้กล่องไฟใช้เป็นกล่องส้มที่ขายอยู่นะครับผมนี่ แล้วก็มีแบตลิเธียม คันนี้ชุดหน้าเป็นชุดหน้า ร้อยยี่สิบห้านะครับผม นี่ ใช่ไหมน่าจะร้อยยี่สิบห้าแหละ อันนี้ปั๊มเป็นปั๊มนิชชินก๊อปครับผม ข้างบนก็เป็นปั๊ม คือรถส่วนใหญ่จะคันนี้ก็จะไม่ค่อยเน้นอะไรเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็เป็นแผงคอมิเนียมนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกคันนี้คันนี้ล้อใช้เป็นล้อยี่ห้อแบบบ้านๆเลย ผมไม่รู้มันจะเห็นยี่ห้อไหม นี่นะครับรถคันนี้ก็เอาทรงครับแต่ว่าไม่สุดครับ คันนี้ใครอยากรู้ว่ายางหลังเบอร์อะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู คันนี้ใช้เป็นห้าสิบทับร้อยนะครับผมห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนี่ ทรงก็หล่อๆเลยนะครับอย่างนี้แต่ตอนนี้ทรงนี้อยู่ยากครับผม เบาะใช้เป็นเบาะนายเอกนะครับผม เอกอะไรนะอันนี้ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย ยางหน้า ยางหน้าคันนี้ไหนยางหน้าอยู่ไหน ยางหน้าคันนี้เป็นห้าสิบทับแปดสิบนะครับ นี่ เพราะว่าหลายๆคนที่เม้นมานะครับก็ถามว่าพามาดูร้อยยี่สิบห้าของช่างหนุ่มหน่อย ก็คือนี่แหละครับก็ให้ดูคร่าวๆแค่นี้เลยยังไม่ได้ผ่าเครื่องเดี๋ยวผ่าเครื่องเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้มือเบรกใช้เป็นนี่ อันนี้เจาะเองครับผม เครื่องนะครับตอนนั้นมันเป็น ห้าเก้าชักห้าใช่ไหมตอนนี้เป็นเครื่องหกชักห้าซึ่งเราประกอบขึ้นมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ไล่นะครับก็คือตอนนี้ก็คือรอแค่สนามเปิดเท่านั้นนะครับผมคือเรายังไม่รู้หรอกว่ารถคันนี้มันวิ่งเท่าไหร่หรืออะไรยังไงตอนนี้แค่ติดเครื่องเบิ้ลได้เฉยตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไง นี่อันนี้ไฟเบอร์หน้าก็ปิวหายไปแล้วนะครับผม แล้วก็มีตัวกดโซ่นี่มาใหม่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ว่าใช้สเตอร์เบอร์อะไรเนาะ นี่นะครับอ่านกินได้เต็มที่ครับตอนนี้มันไม่อยู่ <laughs> ยึดผมยึดร้านตอนนี้ นี่นะครับโซ่น่าจะ อาร์ เค หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โซ่เป็นสี่สองศูนย์อยู่นะครับยังไม่ลงเป็นสี่หนึ่งห้า โซ่ไทยบ้านนี่แหละสเตอร์หลังมองด้วยตาเปล่าน่าจะประมาณ ยี่สิบเท่าไหร่วะนี่ ยี่สิบแปดไหม น่าจะยี่สิบแปดถึง ยี่สิบห้านะผมไม่รู้ดูไม่เป็นพวกนี้ แล้วก็มีสเตอร์หน้าเจาะ อันนี้ก็มาแล้วมาแล้ว อันนี้ทำเองไหมนี่
เองครับ
ใช่ไหมน่ะซื้อมาหรือเปล่า
ต่อสักการหน่อยดิ
ซื้อมาหรือเปล่า นี่นะครับคันนี้โครงการเราก็จะย้ายเป็นมอเตอร์คอร์สแล้วเนาะเพราะตอนนี้อยู่ยากใช่ไหม
ไม่ได้
ฮะ นี่นะครับเราก็จะทำเป็นมอเตอร์คอร์สไว้ไปลุยป่าดีกว่า นี่ อันนี้เครื่องโอชักห้ายังไม่เคยวิ่งใช่ไหมยังไม่รู้วิ่งได้เท่าไหร่เนาะเราก็ต้องเปลี่ยนสายแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ เราจะไม่ซิ่งแล้วครับผมเบื่อแล้วไปขี่ในป่าดูบ้างดีกว่าเผื่อได้ feel เนาะ
ผมมันสู้ไม่ได้ผม
ผมไหนติดเครื่องโชว์หน่อยดิขอฟังเสียงหน่อยสักนิดหนึ่งไป สตาร์ทให้ดูหน่อยอยากฟังเสียงคาบูหัวใจมันเดินไง นี่ใช้เป็นก๊อกน้ำมันทำไมต้องใช้เป็นก๊อกน้ำมันก๊อกแยก อ่ะทำไมต้องใช้เป็นข้อต่อ
เวลาไม่ได้ขี่ก็ถอดออกเลย
อ๋อไม่งั้นน้ำมันมันท่วมเอ้ยเวฟ แอล อี ดี นะครับผมคันนี้
ไปเสียตาปิดไฟ
เป็นไร นี่หกชักห้านะครับผมเครื่องนี้ยังไม่เคยได้วิ่งเลย ยังแบบ ซิงซิงเลยนี่ เปิดซิงยูถุงยางเต็มใต้เบาะเลยเนาะ พกไว้ทำอะไรถุงยาง นี่ครับเดิน เดินเดินดีกว่าเมื่อก่อนอีกนะดูดิ ก่อนจะเก็บรถนี่เราก็เอามาติดเครื่องสักหน่อยเนาะ อันนี้ฮะ ลื่นไม่ลื่นอ่ะติดเครื่องเฉยๆอ่ะล้อหมุนแล้วอ่ะ ไอ้จุ้ยมันแอบหมุนนะเมื่อกี้ใช่ไหม หาว่า เอ๊ะทำไมมันลื่นจังวะดู นี่เดี๋ยวผมหยุดให้ดูนะครับล้อลื่นจริงๆนะ อ้าว โกกันเว้ย ไหนบอกล้อลื่น ล้อมันลื่นนะครับที่จริงก็คือติดเครื่องเมื่อกี้ โอ้โห นี่ฟังเสียงเดิน มันเดินโหดกว่าเมื่อก่อนไหม ไหนลองเร่งให้ดูนิดหนึ่งหน่อยอยากดูนิดหนึ่ง
เราขับด้วยแบบนี้จะทำไหม
เร่งให้ดูนิดหนึ่งว่ะ คือรถมันไม่ได้ขี่เลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเอามาติดเครื่องก็ต้องรันอินหน่อยนิดหนึ่งเนาะ มันเร่งได้ยังไง
ได้แบบจับไป
ฮะ คนลื่นเนี่ยด้วย แต่ท็อปมันเอ้ยจุ้ยมันแอบหมุน เร่งโชว์เลยดิ ว่า นี่นะครับคร่าวๆก็จะไปอยู่เป็นมอเตอร์คอร์สแล้วนะครับผมก็คือ
เขาด่าแน่นอน
อันตรายแล้วนี่เขาด่าแน่นอน
จะเปลี่ยนแล้วจะไปเปลี่ยนช่วงหน้าเป็นอะไรขึ้นทางฝุ่นแล้ว
เออไปเล่นทางฝุ่นดีกว่าลูกใหญ่เออเราไปเล่นทางฝุ่นดีกว่าเขาไม่ด่า
ทำไม่ด่าด้วย
ขี่ในสวนทุเรียนเนาะ
ก็ ถ้าคนจะด่าเขาก็หาเรื่องด่าเหมือนเดิมเลย
เนาะเอาเรื่องทางฝุ่นเนาะ
ขี่ในสวนทุเรียนเพราะว่ามีสวน
อืม
เอาเครื่องนี้ขึ้นแต่เปลี่ยนโครงได้ไหมล่ะ
ทุเรียนอยู่
เอ้ยย้ายโครงดีกว่าเอาเครื่องนี้ไปใส่นู่นดีกว่าแล้วนี่ก็ทำเป็นห้าเก้าเหมือนเดิมเราไปทำรถแข่ง
เออเคยมีโครงมาใส่ขนาดไหนเอาไปอยากคิดเลยนะว่ากับพวกพวกพี่โอพวกอะไรอะ
ใส่ยิ้มขาวอ่ะ
โครงกูไง
ทีมขาวอะ
โครงร้อยยี่สิบห้าไง
แต่มาได้จะยกใส่ใส่แล้วใส่โชคโซนิกเลยมีโชคโซนิกด้วยเอา
ใส่ยิ้มขาวดีกว่า
เอ้ยไม่ใช่โชคสูตรดีกว่าเออเอาเอาคันนั้นมาจัดสภาพไว้ก็ได้โอเคครับผมนี่
เออเราอยากสภาพใส่แค่ว่า
แกงคอมิเนียมหมดประโยชน์แล้วนะครับตอนนี้
ใส่ แค่ล้อใส่อะไรให้มันเร่งได้ขี่ได้ป้าป้าป้าได้เฉย
เออไม่ต้องทำสูงมากหรอกใส่ชุดหน้าโซนิกพอแล้วนะ
ข้อสุดก็มีเนาะ
เอ้ย เออได้ปะ
ไม่ได้ว่ะ
แต่นี่ไม่ขาวอ่ะ
เอาไหมขึ้นโครงร้อยยี่สิบห้ากูไหม
เนาะ
เออจัดเลยเอา
เอาไว้ขี่เล่นเฉยๆมันขอเพราะว่าตอนนี้มันจอดไว้ก็ไม่ได้ขี่แล้ว
เออเอาจอดไว้อะไรอย่างงี้ไม่มีประโยชน์นะครับตอนนี้ถ้าใส่เป็นโครงมอเตอร์คอร์สเราพอได้ยกไปขี่เล่นเนาะ
นี่
เออเข้าป่าดีกว่า
ถ่ายคลิปเสร็จนี่ก็เอาส่งคืนเจ้าของเลย
ไหน
ไปไว้บ้านแกไง
เออเอา
เวลาตามก็ตามไปบ้านแก
เออถ้าจะตามมาก็ตามมาบ้านผมนะครับผม พูดเล่น
เนี่ย
ผมเห็นหลายคอมเมนต์นะครับน้องๆที่
เนี่ย ลิเกไงน่ะลิเกไง
น้องๆที่อยากแต่งรถนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้แต่งรถที่มีคู่มือนะครับเขาถามว่า พวกพี่แต่งรถกันรถพวกพี่มีเล่มไหมรถพวกพี่มีเล่มทุกคันกันนะครับผมเพราะว่า หนึ่งแหละเราต้องขี่รถที่มันแบบว่ามีเล่มอ่ะก็คือแบบให้เขาตรวจสอบได้ว่ามันมีเล่มจริงนะครับผมก็คือรถก็มีแค่คันนี้แหละตอนนี้ ที่เหลือเขาก็เป็นรถลูกค้ารถอะไรบ้างนะครับผมแต่แนะนำนะครับให้ขี่รถที่มีเล่มเพื่อความสบายใจของเรานะครับผมเพราะว่าเราแต่งเราลงทุนนะเราลงทุนไปเยอะนะเราอย่าไปขี่แบบไม่มีเล่มเลยใช่พี่
งานนี้
ไปเดี๋ยวเก็บคันนี้แล้ว
ครับบอกเลยเก้านะครับ
สำหรับใครที่อยากดูคันไหนก่อน ช่วงนี้เขาไม่ให้ซิ่งแล้วเนาะใครที่อยากดูคันไหนก่อนก็ลองเม้นเข้ามาได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะหารถมาให้ดูเรื่อยๆก่อนจะก่อนจะแบบว่าต้องรอสนามเปิดจริงๆนะถึงจะไปตามมารถกลับมาให้หมดโอเค
ครับว่าไงครับ รถอะไรครับ
ฮะ
อ๋อเข้ามาเดี๋ยวผมโทรกลับไปหนึ่งครับเดี๋ยวผมโทรกลับ
ฮะ มึงเล่นอะไร มึงเล่นอะไร
อะไรอะไรนับวันนะนับวัน
<laughs> บันเหี้ยอะไร
อยากมาอยากเอา
นี่ครับรถคันนี้ก็กำลังจะทำเป็นรถเดิมคืนแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ เบิกชามเบิกอะไรเดิมๆเลยทำเดิมๆคืนเลยตอนนี้ท่อก็เป็นท่อเดิมในท่อเดิมมันเอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยดูดูดูหมกหมกเต็มที่เลย
หมกอะไร
โอ้โหดูเจาะแม่งเออ
อ๋อเจาะแม้กระทั่งเนี่ย
ใช่ที่มา
นี่มึงคิดเอง
ที่มาคำว่าแรง
อันนี้มึง ไม่ไม่เลง
แรง
เจาะเสร็จปุ๊บรถเพี้ยนเลย
โอเคโอเค โอเคโอเค ที่มาคำว่าแรง
ไม่เลง
ก็ค่าท่อเออ
ข้างท่อพ่อมึงตาย ข้างท่อวิ่งร้อยยี่โอ้โหดูเจ้าของรถยังพูดอะข้างท่อวิ่งร้อยยี่เอาโอ้ขับรถน่าเกลียดพูดข้างท่อวิ่งร้อยยี่หาทำเลย
ถามเจ้าของดิเอา ส่งให้เจ้าของดิ
อะไร
เจ้าของครับค่าท่อเท่าไหร่ครับ เนี่ยน้องๆ
หนึ่งศูนย์หก
ก็หมูเกิน
พูดความจริงเลยไปว่าเท่าไหร่หนึ่งศูนย์หก
ร้อยห้าสิบบวก
ไปเดี๋ยวพาจัดรีวิวคันนี้ตอนแบบว่าทำเป็นสภาพแบบว่าอีกสภาพหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้ก็กลางๆเลย
แต่วันนี้ได้กินหมูขี้เสียบเนาะ
อืมวันนี้กินหมู
เพราะว่าพี่ปอได้เงินนี้
ก็ธรรมดาก็เว็บมันดีก็อย่างนี้แหละ โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับอย่าลืมนะครับ แอท สามหกเก้า ที เอช นะครับผม แอท สามหกเก้า ที เอช อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยแล้วบอกมาจากช่องร้อยโลบุรีรัมย์แล้วเจอกันเดี๋ยว